สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Return นะครับ โอ้โหมาภาคใหม่อีกแล้วนะ โอ้โหภาคใหม่ ต้องบอกว่า Ragnarok นี่อมตะตลอดกาลเลยนะครับ มีเล่นแทบทุกอย่างแล้วนะตอนนี้ Rag อะมีทุกอย่างจริง Return Original Ragnarok Classic Ragnarok Origin Ragnarok X โอ้โห ครบจริงๆนะ มี Ragmon มาด้วยนะ monster ตบตีกันนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะมาพูดถึงระบบต่างๆ อาชีพให้ฟังนะครับ ก่อนเปิดอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตให้ดูก่อนว่าค่ายไหนเอามาลงนะครับ ค่ายที่เอามาลงก็คือ Ragnarok Idle Adventure นั่นเองนะครับเขาลงหน้าประกาศเพจเลยก็เป็นทีมงานเดียวกับ Gravity แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทางเป็นทีมงานเดียวกับที่เอ่อพัฒนาการตลาดของ Ragnarok Idle Adventure หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะ อันนี้หมีก็บอกไม่ได้นะครับ แต่คือลงหน้าเพจอย่างนี้ก็นั่นแหละ ก็เป็นของ Gravity แน่นอน คือเกมอันนี้ที่จะสื่อคือเกมถูกลิขสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าต่อไปนะครับตัวเกมเป็นระบบ สาม ดี นะครับ เป็นระบบ สาม ดี ก็เหมือนทั่วๆไปของ Rag เนาะเกมมีจุดเด่นทั้งหมดก็คือ หก คลาสนะครับ อาชีพหลักจาก Ragnarok และเปลี่ยนอาชีพได้ถึงระดับ High Class ก็อันนี้ก็เดิมๆของ Ragnarok เนาะต่อไประบบ Field Boss รวบรวมสมาชิกในปาร์ตี้ร่วมกันออกล่า Field Boss เหมือนเดิมเลยนะครับ สุดโหดเพื่อไอเทมสุดพิเศษ ไม่รู้ระบบเดียวกับ Ragnarok Origin หรือเปล่านะ มีเวลาแล้วเข้าไปตีอะไรแบบนี้นะ ต่อไปเรื่อง skill การใช้ชีวิตนะครับ ไปกับโลกแฟนตาซี สามารถทำอาหารตกปลาอันนี้เหมือน Ragnarok Origin แน่นอน ระบบตั้งร้านค้าส่วนตัวอย่างอิสระ แล้วก็เออเขาก็บอกว่าอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจเขาด้วยนะครับ ก็มาติดตามได้ แล้วคำถามสุดฮิตเลยก็คือเกมอื่นจะปิดหรือเปล่านะ Ragnarok มีคนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เปิดตัวใหม่แล้วปิด Idle แล้วเหรอครับ โอ้โห ไม่ใช่ฮะเออแต่เขาปิด Tactics สองไปแล้ว ยังอยู่นะยังอยู่นะ Ragnarok Idle ยังอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่นานอยู่อยู่อยู่ไม่นานก็อยู่ที่ทางทีมงานบริหารกิจการแล้วแหละ อันนี้หมีก็ไม่รู้จะทำไงละ ก็ ถ้าเกิดจะจ้างก็จ้างหมีได้นะครับ ยินดีเลยทำร้อยไกด์ภายในแค่เดือนหนึ่งรับประกันเลยงานเร็วงานไว แล้วก็เป็นสายฟรีสายเติมน้อยที่ทุกคนเล่นเล่นตามหมีได้หมดอ่ะอืมหมีไม่ได้เติมเยอะอยู่แล้ว ทุกเกมอะนะ เออก็ระบบภาพต่างๆ ก็เท่าที่หมีดูตอนนี้คล้ายๆ Ragnarok Origin เลยนะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดูตอน gameplay ออกมานะ ว่าเกมมันน่าเล่นหรือเปล่า เออ แต่จริงๆมันมี gameplay ตรงข้างหน้าคลิปที่หมีลงแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้นะ เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ ภาพค่อนข้างสวยอยู่ <laughs> มีคนลงบอกว่าอะไรวะ ยัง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 ไม่หยุดอีกเหรอ <laughs> ยังไม่หยุดนะ เพราะอย่างที่บอกคือ Ragnarok คือคือมันคือเกมอ่ะมันขึ้นชื่อคำว่า Ragnarok มันก็ขายได้อยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้ต่อไปก็คืออยู่ที่ทางทีมงานแล้วว่าจะทำดี น่าเล่นหรือเปล่า อ่า อันนั้นแหละ คือตัวเกม Ragnarok ทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว เอาจริงๆแล้วอะเกมทุกอย่างอาชีพ balance status การ์ดบอสทุกอย่างลงตัวหมดครับ อันนี้มันอยู่ที่ทางทีมงานแล้วแหละว่าจะสร้างสรรค์ทำให้มันดีได้หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ จบ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการเปิดนะครับ แต่ว่าหมีบอกได้เลยว่า เออตอนนี้มีแฟนเพจเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับ เอาหมีโปรโมทให้เลยแล้วกันเนาะ Ragnarok V Return ที เอช นะครับ สามารถมาดูได้เลยครับ เดี๋ยวก็เออ แต่เขาก็จะมาประกาศการเปิดนะครับของทางเกมเนี่ยตรงหน้าเพจนี่แหละ เพื่อนๆสามารถมากดติดตามดูได้นะครับ และไม่ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงก็เจอมีอยู่แล้วแหละห้าล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าเป็นงานจ้างหรืออะไรใครจ้างอะไรมา หมีเป็นคนง่ายๆครับเออจ้างหมีหนึ่งพันใช่ไหมจ้างหมีหนึ่งพันหมีเล่นหมื่นจ้างหมีหนึ่งหมื่นเล่นแสนจ้างหมีเล่นแสนเล่นล้าน ปกติหมีก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว ทำงานเต็มที่รับประกันนะครับ บอกได้เลยไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มารอในส่วนการเอ่อรอเกมเปิดแล้วกันนะครับสำหรับ Ragnarok Return นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับ ก็คือปกติระบบแบบนี้เกมมันก็สนุกอยู่แล้วนะ อ่า อ่ะก็เอาเป็นว่าขอให้คนรอเล่นเกม Ragnarok Return ได้เลยนะครับ ส่วน Ragnarok Idle ก็ลบเกมทิ้ง เอ้ยไม่ใช่ครับรอเล่นขออภัย Ragnarok Idle ก็ยังเล่นกันต่อไปนะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปทิ้งนะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขามาลงแบบนี้คือเขาไม่สนใจเขาก็สนใจเหมือนเดิมเห็นปะอย่างน้อยตอนนี้เขาเขาฟังเสียงหมีเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยเออมันมีเกมเปิดใหม่เขาควรจะแบบบางกิจกรรมอ่ะควรจะแจกฟรีบ้างเห็นปะตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนเลยเห็นไหมเขาแจกหนอนสามใบเลยนะเพื่อนๆหนอนลาวาโอ้โหชื่นใจมากเลย ตอนนี้หมีรอเข้าไนโคอยู่ มันติดคิวอยู่พันประมาณพันคิวนะครับหมีก็เลย <laughs> มาทำไกด์ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวไงก็ต้องทำอยู่ดีก็เลยคิดว่าทำไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสำหรับ Ragnarok Idle แล้วก็ Ragnarok Return ที่ใกล้จะเปิดนี้ เพื่อนๆมีความรู้สึกไงเข็ดกันหรือยังสำหรับ Ragnarok Idle หรือว่าโอ้ยแร็กมันคืออมตะครับพี่หมีครับต่อให้เป็นยังไงฉันก็รักเธอก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแลกเปลี่ยนกันได้ยังไง Ragnarok ก็คือดีก็มาบอกกันได้ครับ สำหรับหมีเนี่ยหมีบอกได้เลยนะทุก Ragnarok ที่หมีเล่นหมีว่าสนุกหมดแต่อันนี้มันก็คืออยู่ที่ทางทีมงานแล้วว่าจะบริหารกิจการทำให้มันน่าเล่นยังไงนะครับอย่างที่บอกนะอันนี้ก็สำคัญนะอย่างที่หมีบอกคือต่อให้เกมมันน่าเล่นแค่ไหนแต่ถ้าเกิดบริการไม่ดีคนมันก็ไปนะเอาจริงๆ คือต้องบอกว่าสเกมสมัยเนี้ยลูกค้าไม่งอนะเพราะว่าเกมมันเปิดเยอะมากครับแบบไม่ได้หมีหมีบอกนะจากคนทำไกด์แทบทุกเกมใช้คำว่าทุกเกมเลยดีกว่าตอนนี้นะ เดือนหนึ่งเกมเปิดไม่ต่ำกว่าสิบเกมครับเฉพาะเดือนนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบเกมจริงๆแล้วเป็นเกมเดือนนี้แปลกนะเป็นเกมฟอร์มยักษ์ชนกันประมาณสามเกมได้หนักอยู่ อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วครับเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ทุกคนเออรอ Ragnarok Return ด้วยแล้วกัน <laughs> เพื่อนๆบอกไอเดอร์กูยังรอดบอกว่าเนี่ยก็นั่นแหละครับแล้วเพื่อนๆนะครับที่มีใครรอเล่น Ragnarok Return ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้อย่างที่บอกครับอุ้ย Ragnarok อยู่ในใจผมตลอดกาล Ragnarok คือทุกอย่างครับ Ragnarok คือสิ่งที่ดีสุดในชีวิตของผมครับอะไรก็ว่ากันไปก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ